สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง น้องขวัญใจเมืองสุรินทร์พบกับน้องขวัญใจค่ะ
เอายังแม่นไหนเพิ่นตีละออกนี่บอก
ขวัญใจวันนี้ใครมาป้อนนมเนี่ยรู้ไหมเนี่ย
ลูกแม่ยางมาป่อนลูกไฟแล้วบ่ได้
นี่นะก็แม่เคียวนะคะจากช่องน้องนโมค่ะ
เออ จ้าสวัสดีค่ะ มาหอบน้องขวัญใจไปงานวันเกิดพี่นโมค่ะนี่
อืม ป้อนนมลูกไผ่ก่อน
เออ
กินนมเก่งนะคะเนี่ย
เอาบ่อิ่มบ่อิ่มติ อืมอีเพิ่นดูดท้องแม่เพิ่นบ่ล่ะให้บ่ดูดเลย
ดูดอยู่จ้ะเต็มมีหน่อย
แต่ว่าดูดแล้วบ่มีน้ำกินแล้วนอนบ่นี่ กินบ่เที่ยละนี่ได้ไหนลูก
หมดจ้ะ
อืม
บ่พอ
บ่พอ
เบิ้ลเบิ้ล
อืม
กล้ากินกับลูกกับแม่ย่าบ่ลูกไผ่
อยากอาย
<laughs> เออ
เอ้ยกินดีเนาะ เจ็บบ่ เจ็บบ่ครับเจ็บบ่
ใจอร่อยอร่อย
พักก่อนค่ะ พักก่อน อืมเจ็บเจ็บ ลุกขึ้นลุกขึ้นเงยขึ้นเงยขึ้นอีกเงยขึ้นอีก หายใจพักหายใจ
พักคอ
พักก่อนเอา ขออีกขออีกเอาดูดทั้งขางมึงดูดทั้งขางมึง บ่ดูดติดูดจังสิซื่อๆจังสิเลยติ
จ้ะ
เอาไปดูดข้างขางเอียงขางจังสิ เจ็บบ่เอ้ยเป็นสาวแหละข้าวเดียวนึง
ตัวใหญ่ บ่ใหญ่สัมพินโม
บ่หุ่นหุ่นคือแม่เพิ่นจังสิเพียวๆเอาหุ่นดี
อร่อยไหมขวัญใจ อ๋อ
อร่อยไหมคะ เพิ่นยังมาใส่สุดสวยได้เด้นะโมใส่บ่ได้เลยเดี๋ยวนี้ ยังรอได้บ่น้อวันเกิดนี่ อิ่มละติอิ่มละยัง
ยัง
ยังบ่อิ่มยังบ่อิ่ม ถือเองติเอาเอาถือเองค่ะเอาถือเองเป็นบ่ ถือเองมั้งเอาสิดูดเองมั้ง
หมดแล้ว
ดูดเองมั้ง เอาถือเอง
เออหมดแล
อืม้
ว
เก่งเก่งเก่ง
อืม
เก่งจังเลยหมดแล้ว
ขวัญใจทุจ้าก่อนจ้าก่อนทุจ้าก่อน
เอาจ่าก่อนจ่าก่อนจ่าก่อนสวัสดีจ้า จ่าก่อนหมดแล้ว ขออีก
ขอบคุณค่ะ
ขออีกขออีก
เออขอบคุณค่ะอู้อร่อยเลยใช่ไหมขวัญ เออจะอร่อยเลย นี่นี่นะก็ พี่นโมนะมาบอกขวัญใจนะไปร่วมงานวันเกิดนะแถมได้ป้อนนมให้ขวัญใจด้วยนะจะเลี้ยงขวัญใจไหวไหมคะเนี่ย <laughs> ใจกินนมเก่ง พี่นโมเลี้ยงหนูไหวเปล่าขวัญใจ ว่าหนูแต่งหน้ารอแล้วนะวันนี้ วันนี้หนูแต่งหน้ารอแล้ว มันหมดแล้วอืม อืม มาหมดแล้วมาเออ อิ่มจ้าอิ่ม กินผลไม้เพิ่มแล้วขวัญเนาะ อืม มันหมดแล้วนะติดใจนะอ่ะอ่ะอ่ะปากอ่ะ อ่ะ โอ้โอ้ อ้าวถือดีดิ เออ พี่ควานเอาไปแล้วเด้อนั่น โอ้ ขวัญเอาไปกินเอง นะคะฟ้าเลยวันนี้ครอบครัวตัวสีฟ้านะคะก็เป็นสีประจำตัวนะเอ๊ะไม่ใช่สีติดตัว สีติดตัวน้องขวัญใจ <laughs> เฮ้ยทำไมทำหน้าอย่างเงี้ย ไม่อิ่มใช่ไหมขอเพิ่มใช่ไหม เฮ้ยใจเชงเลย พี่เอามาอีกขวดได้ไหมอ่ะ ไม่หนูอีกขวดได้ไหม อ้อนก่อน อะไรเลย เรียบร้อยค่ะกินเสร็จเรียบร้อยแล้ว